ขุนยืนมองหมู่บ้านเก่าท่ามกลางสายหมอก ยิ้มเบาๆเมื่อเห็นต้นมะม่วงยังอยู่ที่เดิม เสียงไก่ขันแว่วมาขุนยกมือไหว้แม่ก่อนเดินออกไปร้านของชำข้างวัด น้ำใจหันมามองขุนชะงักเล็กน้อยก่อนยิ้ม กลับมาแล้วเหรอ ทั้งคู่พูดคุยกันเรื่องชีวิตและความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้าน เช้าวันใหม่ ขุนช่วยแม่ทำครัว เสียงหัวเราะเบาๆ ลอยออกมาจากบ้านไม้ ขุนเริ่มช่วยน้ำใจส่งของไปตามบ้านในหมู่บ้าน ทั้งสองนั่งมองทุ่งนาเงียบๆ ขุนพูดว่า ฉันไม่คิดว่าจะได้กลับมา รู้สึกแบบนี้อีก น้ำใจพูดว่า ความสุขของฉันไม่ได้อยู่ที่ใครจะกลับมา แต่อยู่ที่ใครไม่เคยลืมกัน วันต่อมา ขุนซ่อมหลังคาบ้านเก่าด้วยไม้เก่าๆ ที่พ่อเคยเก็บไว้ ฝนตกปรอยๆ น้ำใจถือร่มมาหา พร้อมยื่นแก้วน้ำขิงให้ ขุนยิ้มตอบพร้อมพูดว่า เพราะเธออยู่ที่นี่ ฉันเลย อยากกลับมา ฤดูฝนปีนั้น บ้านไม้หลังเก่าถูกซ่อมใหม่พร้อมหัวใจที่กลับมา มั่นคงอีกครั้ง